ต้มแซ่บๆพี่น้องเอ้ยใช่
ผู้เจ้าว่าเอาโลด มันตาย
พระเจ้าว่าเอาโหลด
แล้วว่าเอาโลดว่าแต่มาเกิดมาแล้วเอาโลด ผู้เจ้าบอกว่า เอา
คุณลงอีกอ่อนๆแล้วนะ
โอ้ย
โอ้อันนั้นก็ได้ป้ายมันแหละนะ
เนาะ
ไงงี้เลยพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ลูกไม้สมแม่
ลูกไม้ส้มก็เอาลูกไม้กระสะเฮ็ดมันจังแสบ
ลงมากระสะบ่
โดย
ลงไม้ไฟบานได้สะ
ก็ยายมันบ่แสบ
ยามมันบ่แสบ
ยายมันเปื่อย
ยามมันเปื่อยเนาะ
มันอ่อนได้ลูกไม้นี่ค่ะ
ลงไม้ได้
ลูกไม้ไฟบานนี่
อ่อน
อ่อนคือลูกไม้อันนั้นหวานได้
เออเป็นแนวนั้นเนาะ
โดย
ฮันเด้ฮะตัวพ่วงผลฮันเด้
ใช่
กระโตดมันบ่
อันนี้ฮะ
เออ
โอ้ยบ่งาม
แล้วตัวนี้ได้เจ้าเสียเทิงตัวใหญ่ๆสูงๆนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาทักทายเพิ่นตอนเช้าๆพี่น้องเอาสบายดีไหม
สบายดี
โอ้ เปียกหมดส่ง <laughs> เธอกระตุกมาอันกระตุกหนามมาพี่น้องเอ้ยซื้อมาจากโรงงานเนาะ เพราะว่าอันถือมาเปียกหมดเลย <laughs> เขาเจ้าว่าอัน ส่งเปียกบ่เนาะเขาเจ้าสิถามจังหน่อย แน่นหน้าไปใช่ไหม
ไปหาคืน
โอ้ไปหาพื้นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
ยังแรงบ่ไปโรงเรียน
เออไปหาพื้น พี่น้องเอ้ย
ได้ไป
ตุกนี่ก็มืดแหละตุกนี่ก็มืดแต่เนาะบ่าวสัญญาซื้อมาตุกหนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคันว่าอยากซื้ออัน ลายตุกก็มันซื้อบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเปียกพี่น้อง มันบ่มีบ่อนใส่เนี่ยเนาะ อ๋อลูกคักรีไผ่เจ้าเนาะ นายยังกินตอนเช้า
ไปกินไง
ยังทันได้กิน
บ่
อ๋อมาแต่ไสเด้นี่ฮะ
มาแต่หาคืน
มาแต่หาพื้น
เลย
ปาดเถอะพี่น้องเอ้ยไปหาแต่เช้าเลยเนาะ ไปหาแต่เสาๆผมว่าแม่นี่ฮะ
เออ
พี่น้องไปหาใช้ทางดอนพี่
มันโดนพี่
ไปตลอดเราค่ะเนาะ ไปหาทางดอนพี่พี่น้องเอ้ยมีแต่พื้นไม้แดงงามๆเนาะ
ไม่จิก
ไม้จิกไม้แดง
ไม่จิกไม่หั่ง
ไม้ยังสานี่คอยว่าไม้แดงบ่แม่นเนาะ
บ่ กกอันนั้น ใบหุลี
ไม้หัวลิง
เด้อ
โอ้เอามีบ่ไม้หัวลิงเท่านี้
ไม่
อ๋อคิดว่ามีแต่แถวไต่บ่มีเนาะ แถวนี้ก็มีเนาะ
บ่ ไม่อึดอีซะ
พี่น้องเอ้ย
ไปแต่เช้ายืมควานอดอน
ยืมผ้าไอดอนอีก
ควาน
โอ้ควันตัวเองฮักเนาะ
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ยยืมควานเพิ่นว่าไปพันเอาพุ่นแหละ ใกล้เติบบ่หยางไปจากเพื่อนไอดอนไป
บ่สิไกลไปได้ ก็ ประมาณหลักหนึ่งนี่แหละ
ปานลักหนึ่ง
โดย
โอ้
ไกลเติบเคยย่างก็บ่ได้ไกลไป
เคยหยางเนาะ
โดย
บ่ได้ไปสอนกุ้งบ่มื้อนี้น้ำบกได้
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
โดย
น้ำบกเลยพี่น้องเอ้ยบัดขึ้นบัดลง
บ่
ตามฤดูกาลของมันก็ว่าแม่น เพิ่นไปหาแต่เช้าๆเพิ่นว่า พอดีบ่าวสัญญากลับไปมื้อแลงสิถือกระตุกมาให้อีกตุกหนึ่ง
โดย อันนี้ไม้จิก
แล้วก็สิถือมาให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ได้แพงได้ซื้อในโรงงานตุก 6,000
เออเอาไปซื้อเองตุกเองสำนั้นแหละ
6,000 กีบพี่น้องเอ้ย ตุกเจ้าเองนะวะนี่
แม่น ตุกเบาลาซื้อน้ำหั่นเด้
โอ้โดยเพิ่นซื้อทั้งตุกเลยบ่หรือเพิ่นซื้อแต่น้ำ
ทึกตุกแล้ววะ
โอ้ทั้งตุกเลยเนาะไม่แต่เฮาไปเปลี่ยนเอาบ่าวสัญญาเปลี่ยนเอากินี่
โดย
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ กกคอยอันนี้ค่ะ
ลุกแล้วก็ค่อยนี่ ก็ค่อยค่อยสู้พี่น้องเอ้ย
พันวังแดด
ห้าไหวเนาะ
เรียนติ
ห้าไหวพี่น้องเอ้ยค่อยสิลือได้แม่มื้อนี้ฮะ
เออ
ค่อยสิลือก็เบาหน่อยแล้วค่อยสิมัดให้เจ้าดีๆ
โน
สิได้ลือพี่น้องเอ้ย เครือหยังอันนี้
ก็ฮูน
เครือฮูน
โดย
มันก็มันอยู่บ่
มันนะ
มันอยู่เนาะ
โอ้ดอนมัน
อ้าวมันบ่ตายแล้วบ่สำนี่
ตายก็เขาจุ่มน้ำจะได้มันก็อ่อน
อันนี้หันใด
โดย ตายแล้ว
มันคือพลอยๆนี่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้พลอยเขาจุ่มน้ำจะนะ
มันก็แข็งมาคือเก่า
คือเก่า
วิธีหาพื้นของเพิ่นเนาะ อันนี้เป็นเสือกหาพื้น
ได้
เกือบพ่อใหม่แบบนี้เนาะแม่เนาะ เกือบพ่อพี่น้องเอ้ย
พอแล้วไม่เป็นแล้ว
พ่อแมนแต่ว่ายังบ่พ่อไล่หยางขาดไล่หยาง
อยาก
มาแต่ใช้เจ้าฮะคือเฮ็ดหยางมาแต่จุดซุ่มแบบ
ปู
นี่ซื้อยาบางอันบ่สบาย
อ๋อซื้อยาให้ล้านบ่สบาย
เออ
ใช้เหือนเจ้าอยู่ไส อ๋อโดยพี่น้องเอ้ย
ยังแผ่นปูกับ
ซื้ออันนี้เป็นเพิด
ซื้ออันอิหยังแหละ
แผ่นเพิด
เป็นเพิด
แผ่นเพิดเนาะ
ยังเหี่ยวเหียอยู่
คืนนี้ว่า ตอนค่ำๆว่าเจ็บอันนี้คอยถามมาเฮ้ยเราเป็นไปสั่งมันอยู่นำมาเจ้าว่าไม่ได้หลงไม่ได้ไปสั่ง ว่าเจ็บนี่บ่จักบ่สบาย
ลิ้นน้ำแน่นหน้าบ่มาลิ้นน้ำแน่นหน้าบ่
แม่นไหม
แม่น
นาๆไปที มันได้ตังชื่อนาๆนะ บอกกับอีแน่นซื่อๆ
<laughs> มันตั้งแน่นหนา
มันตังว่าแน่นนะ
<laughs> ตั้งซื้อแน่นหนา
เอิ้นลิ้นเอิ้นนะโอ้บ่พรก็มาพี่น้องเอ้ย
มันบ่ให้เอิ้นว่าอีแน่นหันมันให้เอิ้นว่าแน่นหน้า
โดย
มันก็เป็นในตังสื่อ แต่มิตรหมอหันมันตั้งค่ะว่านางจ้อยเขาว่าบ่คักนางจ้อยหัน
บ่ม่วนก็ว่า
ว่าเขาจะเอิ้นไม่อีกมันว่าแน่นหน้า
เป็ดนั่นมันตั้งซื้อ
มันว่าเป็น
เด็กหน่อยมาลิ้นน้ำกันแล้วก็ตั้งซื้อเนาะป้าดโทลงใหม่อันนี้คือใหญ่แท้แม่
ใหญ่แล้วสิเอาต้มจะหน่อย
เชื่อต้ม เจ้าสิเกาะเทิงบ่
แต่อิดอบังปลกก็
เพิ่งสิไปใช่
เกาะดู
อันเด้ลงมาอันนะเห็นบ่
ใส่
หมอกำลังเอา
นี่กำลังเอาเห็นบ่งามงาม
อ๋อต้มแซ่บๆด้วยแม่เด้อ
ต้มได้นี่
ต้มแซ่บๆเนาะใช่
ผู้เจ้าว่าเอาโลด ให้มันตาย
พระเจ้าว่าเอาโหลด
แล้วว่าเอาโลดว่าแต่มันเกิดมาแล้วเอาโลด ผู้เจ้าบอกว่า เอา
คุณลงอีกอ่อนๆแล้วนะ
โอ้ย
โอ้อันนั้นก็ได้ป้ายมันแหละนะ
เนาะ
อย่างนี้เลยพี่น้องเอ้ย เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ลูกไม้สมแม่
ลูกไม้ส้มก็เอาลูกไม้กระสะให้มันจังแสบ
ลูกไม้กระสะบ่
โดย
ลูกไม้ไฟบานนี่ได้สะ
ก็ยันมันบ่แสบ
ยามมันบ่แสบ
ยันมันเปื่อย
ยามมันเปื่อยเนาะ
มันอ่อนได้ลูกไม้นี่ค่ะ
ลูกไม้ได้
ลูกไม้ไฟบานนี่
อ่อน
อ่อนคือลูกไม้อันนั้นหวานได้
เป็นนั่นน่ะเนาะ
โดย
อันเด้ฮะตัวพ่วงผลอันเด้
ไม่ใช่
กระโตดมันบ่
อันนี้ฮะ โอ้ยบ่งาม
แล้วตัวนี้ได้เจ้าเสียเทิงตัวใหญ่ๆสูงๆนี่
เอามาเทิงนอกตัวนี้ นี่สิเทิงตัวนี้กับตัวนั้นก็เอาทันได้คอก่อน
อ๋อ
สิแซ่บบ่มันสูงปานนี้เลยเนาะ
มันสูงหลายยำบ่แสบก็ปล่อยให้มันใหญ่
เอายันบ่แซ่บ
จักหน่อยก็
มันเผาหันทึกอันนี้ค่ะ
อะไรก็
เผา
เผาแล้วเฮ็ดแบบได้แบบนี้
จีก เผาเลยจีก ฮะ
เอาลวงมือ
ชื่อแฝว่าติดวันอะไรกูไป
เนอะ
ให้มันอันนั้นก่อนให้มันสุดในที่ตัดเห็ดตอกนี่
ตอกมัดเข่า
บ่ได้มัด
ตอกมัดหัว
ทำมาไปเลย
ตอกมัดหัวเนาะ
บ่ได้มัดเข้าอันนี้เขาจะได้ตอกจากมัดอย่าจับมันจับ
นี่เด้นี่ตอกนี่เด้นี่จะข้อสื่อนะเข้านี่แม่นี่เด้นี่
เออง่ายอยู่นี่ฮะบ่เห็นพอเฒ่าอันพอเฒ่าเพิ่นมา
แต่สำเนียงยังเห็ดตอกบ่ได้และสำเนียงมันยังอ่อนโผด ปอเธอ ปอเธอทุกคนเนาะ เขาเหยียบน้ำไผ่ ปอ เธอจำตีนเลย พี่เลยพี่น้องเอ้ย เจ็บแล้วป่ะเนี่ย
เราเฮ็ดเบียนอย่างดีแล้วอย่าไปตัด
เขาเกาะจะบ่นะ สิเกาะไม้ไผ่บ้านว่ามันสิฮักอยู่บ่แม่นะฮะ
บ่เกาะมันก็ซะ
เกาะไม้กระสะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
แต่ต่อย
เกาะกระนำปักมือเฮ้ย
ก็อยู่ยาบางปกเลย
ยากคือกันแกน่ะ บ่มีครบ
บ่มีคก
บ่มีครบ
อ๋อบ่มีครบ
<laughs> บ่มี
อย่าว่าแกล้งบ่มีครบเอ้า
เมื่อที่คนเขาคายอันนั้นกระดูกงัวหนึ่งได้ทงชา
กระดูกงัวมันบ่แซ่บ กระดูกหมูแซ่บ
เจ้าเดินประแสนหนึ่งเนี่ยน้อยประแสนหนึ่งเนาะก็คือจ้ะ
ก็อยากได้กระดูกหมูกับ
ฮันเด้ให้แม่ตัวนั้นเด้
ได้ไปยาก
นี่ค่ะ
ฮันเด้เด้
อันนี้ค่ะ
หมดบ่
มันขี้หลายมันเป็นผีอ่ะ
เตา
มันเป็นเพียบ่เอ้า
มันผีอ่ะเขาขี้คันอยากจับ กระบ่แซ่บ
เพียมันกับมันอยากเน่าได้ในมันเนาะ
เออมันบ่งาม
บ่งามเนาะ
เกาะเป็นเทิงบ่
สิถึงก็บ่
กันมันแห้งยามแรงที่เราสบายครับจู มาเทิงหยาเอ้ยอันนี้ฮะ เอ้ย
เออนี่เด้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  มันถึงเด้ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
บ่นี่ลุมๆนี่ พี่น้องเอ้ยให้แม่เพิ่นเอาลูกใหม่
ตัวน้อย
ต้มบ่อยนี่
บ่จะเอาเสียมฮะ
เอาเสียมบ่
เชื่อได้ไปบรูดัง
ค่ะกระมาณเอาเวียเพียอุด
แล้วก็
ไปหาเลยบ่เพิ่นให้ไปหา
ดังเนี่ยหรอ กระมอนตังบันดงนึงบ่
เออ
ซับไปหันเลยบ่
มาเจ้ากามาเครื่องกินลูกเอ้ย
บ่มีของกิน
อันบ่หยาบ่เอายานางมา
อ๋ออย่านาง
อันนี้มีแต่สื่อ
ป้าแถวนี้ลายบ่ป้าแถวนี้
ตามเซ่ดิ
ทั้งหมู่คอยบ่อยากมีได
ไปจับ
เพิ่นว่ามาแต่ไต่เอา
ไม่ได้แวดดงได้ย่า
เบ็ดน้อยๆคันเขาใส่หมองมันทึกอยู่
ป้าแหงมากินพี่น้องเนาะ
พออยากได้ลายยานางนั่นแหละ
โอ้อย่านางเดี๋ยวบ่าวสัญญาไปจุดซุ่มแล้วสิซื้อมาให้เด้
ยานางท่านี้มันบ่อันนั้นบ่อยากเที่ยวยานางขาวๆ มันเรื่อง
อย่านางอยู่ใช้สันเจ้าอยากใด บัดดงพุ่น
ไปว่า เจ้าเมื่อบ้านนั้นเขาว่าบ่เอามา
โอ้ให้คอยหุดอย่านางไปพุ่นมา ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย
หักได้ยานางนั่น อย่าเอาเตาเครือเอาเตาพุ่ม
ป้าเป็นลิจ้ามันหนักขนมมาจะถีบปะ
นี่
ต้มเด้อ
แย่งแหละ ต้มมัน
ต้มจืดๆ
แกะก่อนได้จึงต้มได้ บ่แสบนะ
โอ้งัวเพิ่นเนาะ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยผู้
หัวเวียดเขาไปส่ง หัวเวียด นี่หัวยิ้ม
งัวเวียด พี่เอามาปอกอยู่ห่มพี่นะ เก็บมา
เอาหมอมน้ำกันบางงาน
แดดพี่น้องเอ้ย
มาไงนี่นั่นนั่นเอาเลยตอนนั้น
ทอดบางไงเถอะ
นี่น่ามาปอกอยู่ได้ยัง
บอกเงินเราทั้ง
ค่ะบาปเลยเด้
เราเจ้าเด้อหังไงเด้อ เฮ้ย
ไปนี่ปอกนั่นนี่มันจังห่มดิพี่น้องเอ้ย
เอาอันนั้นเนี่ยใส่ก่อน
หาในใส่เนาะ
ป้าอะไรเจ้าป้า จานนี้
โอ้มาเล่นน้ำนั่นหน้าเตะนั่นหน้าบ่อยู่เนาะนั่นหน้าไปโรงเรียนเนาะ
นั่นหน้ามาอยู่ว่านี่ก็ผิดกัน
อ๋อกับนั่นหน้าได้
นั่นเลิกโรงเรียนให้นั่นกินข้าวมึงติดสแต็กแต่ของกินกูจะกินกับเขา เขาผิดกัน
เล็กหน่อยเนาะ
หวาน
มันไล่เติบได้บ่องเดียวนี่ไหม
ลายนะ
สองคนสิกินมาได้
เบิ่งพี่น้องเลย มันสิปาดเนาะ เป็นลูกไม้บงเด้เนาะ มันแข็งโพดอ่ะนะ พี่ยม รถเป็นได้วานะ น่าจะรถแกใหม่เนาะแม่เนาะ
รถคาน
รถแกทำ
เขาแก่คาน
โอ้รถแกทาน
โอ้มีดบ่เขาได้คนบ่มีอันนะทีม
มันยาวมาช่วยในที่กัน
พอ
อยู่เรื่องก่อน
ไอ้ช่างหัวยิ้มยิ้มแบบ
แต่บนคุยย่อยคุยนะ
แหละ
เออเดี๋ยวก่อน
นี่ พี่สิบ่มีเมียนะผู้คน
เป็นปองเนาะ
โดย
มันอยากเป็นปองพี่น้องเอ้ย ไปได้เฮ็ดมื้อนี้บ่มีเลย
ไม่ได้ไปหามือเดียวบ่ได้ก็บ่ไปซ้ำ
<laughs>
ไปหลับ
ได้กระพูกอยู่โคกอะไรล่ะจนได้
อยู่โคกได้อันเฮ็ดอันนั้น
โอ้
เราให้เอาไปเอาได้อันยาคันอยากได้แล้วว่าเอาไปเอาเราบ่ซ้ำหยังมาขาย
โดย เฮ็ด
เฮ็ดไข่
ไข่
โดย
เป็นไปได้เฮ็ดไข่
เฮ็ดป้งหั่นเด้
โอ้เฮ็ดปง โอ้ต้นนั้นละแสบ
หวานนี่หั่นเด้ พอผอนสื่อนี่วิทย์เจ้า
แล้วที่อย่าปรุงก็ อย่าปรุงที่เรียบายคุณบุญอย่า
ดับปน 50 เราซื้อ
พอไปเละก็ยายเหยียบหลวงนี่กูจี้ชื่อ
ละ ป่นกิน
อืมอืมอืม
ละจงเมียเขาค่อยกินบ่ได้เลยเผ็ด มันพริกบ่วงหนึ่งเพิ่นใส่
ตาเจาะหอผักหอมเจียวคือ
บ่เราบ่ใส่อีสังใส่แต่ปลาแดก
เนยจับผักหอมนี่นี่แล้วผักหอม
บ่ใส่ นางแน่นกิน
นี่แน่นอนเจียวจากโอ้กูไม่กิน
เห็นแต่มะพริกอ่ะ
อืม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 
สิกินอันนี้แหละจะนอนสิต้มกิน
ต้มจืดๆนี่ก็พอกินได้
โอเค
วิธีให้มันจืดนี่เฮ็ดไปได้
ใส่แป้งนัว
คันเจ้าอยากให้มันแสบต้มใส่น้ำตาล
น้ำตาลให้มันจืดยินน้ำก่อนจึงใส่น้ำตาล
อืม สีหวานๆหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่น้ำตาล
ออกรสหวานเนาะ
เอาเลยกระไรเล็กแม่
มันแหละกันนี้ก็ได้
80บอกซ้ำกันละ
คอยนี่แหละพันว่า
อันป่าแม่เจาะลึก
ว่ามาขาบนูอ่ะ
ไม่เจาะแม่ไปเจาะลึกแม่
พันค่ะ
มาขับโน
โดย
แล้วคือออกเล็กแมวซั่น
ก็เคยมาสิไปขาบหนูพี่แต่แมวแล้วขาบหนู
โอ
หากมันบัก
้
ลูกพานตึกอันนั้นโหละ1,080
บังเนาะ อือ อืม
รอแม่ใส่ละแม่
บัดออกอะโกยสั่งว่าแปลบ่ได้อะไรนี่
ถึกเลขเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสัญญาก็บ่เคยถือจักเทื่อ
คืนนี้บ่ได้พันนะคืนนี้ก็พัน
อืมอืม
แต่ มาเป็นความพันเลยคืน
โดย
อ๋อเคยถึกอยู่ก็เฮาคือคอยนี่แหละใส่มันบ่มีเงินใส่ลาย แต่ก็บ่มั่นใจแน่
อืม คันว่าฮู้ว่าถึกหาสิใช้แล้วล่ะเนาะ
ไปถือเทื่อนึงเดือนก่อนหัน3เทื่อ
<laughs>
เพิ่นบอกว่าแม่นอีหลีตอนนั้นเพิ่นบอก
อืม
เบิ่งเพิ่นบอก3วิกเลย
โอ้แกฐานคือว่าอีหลีเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
พันและคำพันว่าเลขห้อยก็ถือ
โอ้สองคันเนาะ
เจ้าตั้งเข้าไปบนกลาง
พันบ่จื้อคืนนี้ก็คือ
เป่าเปิดสมอนเอาคุยเด้อตั้งก็ไปเลาะเรียกกลอ
เป็นบ่เบื่อ ค่อยถือเลขงู850,000
ถึกเครื่องปานใด
ถึกเดือนละอันได้วางเดือนวิทย์อ่ะเดือนวิทย์อ่ะ
อ๋อ
850,000ถึกเลขหอยก็200,000 200,000ปลาย
เป็นล้านปลาย
ถึกอันเลขนกย่างก็200,000ปลาย เรียนเลย
เดือนเดียวฮะ
อันนี้พันว่า เห็นมาแลนมาหุ่นขาบนูผัดว่า คอยแปลบ่ได้แปลบ่ออกแล้วคอยก็อยู่
บ่ซื้อ
เพิ่นบังโดยบ่ซื้อ
คันเพิ่นบอกว่าโน่นี่ก็ซื้อแล้วเนาะ
คันเพิ่นเห็นคอยถึกแล้วเพิ่นบอกตะกงตะกงแล้วได้
โอ้คันจะถึกแล้วจะบอกข้อยหน่อยเด้อ
คันคอยพันมันอันนี้หักก็เทื่อนึงพันหักว่าเพิ่นบัง
อื
แปลบ่ออกเองบ่ไปบ่มาบ่ไปบ่มาแปลแล้วก็ยาบ่ซื้อว่ะ
แปลบ่ได้เนาะ
โดย
แปลบ่ได้แล้วก็เลยยาพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า โอ้เสียวได้อยู่บ่น่ะคือว่าแก่แห้งเลย
บ่สิแก่จ้ะค่ะ
เออ
ฮะมันติดมือ
เอา
สิบ่แสบกินจ้ะ
สับอาตีเบิ้ลนะ
เออลูกไม้ตัวได้ติดมือแล้วบ่แซ่บเนาะ
<laughs>
อันนั้นมันว่าขี้มันว่าขี้อิหยัง
มันเป็นเพลี้ย
ขี้เพีย แล้วมาเฮ็ดให้ลูกไม้เป็นกระดันเนาะ
กระดันแล้วได้เป็นลูกไม้กระเนา
อืม
เป็นสับอะไรนะ
เฮ็ดให้เป็นเพียได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า เฮ็ดให้ลูกไม้กระดันได้
ก็เยอะ แบบนี้คือกันได้ขาวเฮาเป็นเพลี้ยค่ะ
เข้าก็เป็นบ่เพีย
เป็นทันได้ว่าบ่เป็น
คิดว่าบ่เป็นดอก
โอ้
บัดนี้มีแต่ไปต้มพี่น้องเอ้ย ต้มจักน้ำคิดว่า
ต้ม ยินทิมน้ำหนึ่งก็กินแล้ว
ได้ปนกบเนาะโอ้คักเลยพี่น้องแก้วแมงดาบ่ไปจังซั่น
ตัวนั้นตะเระรอนี่
อืม
บิเล่
เจ็บ คันตาอัน
แม่มากะกระหม่อมแม่นุฮอน
หมดตอด
หมดยังแหม
เจ้าตะเระรอดู
หมดอันนั้นคันอยู่ในพื้นหัน
กุไลบิเล่แม่มากะกระหม่อมฮอนเจ้าบ่ตะเระรอดู
อ๋อ มันตอดตา
แต่ครับ กระหม่อมเน่าเหรอฮะ
คันตาเนาะ
เด้อ
ตะบ้ามาเป็ดไหมกูจีกับกระหม่อมเมยเนี่ย
เฮ็ดให้ช่างนี่คือพาหน่อยแท้
ผ้าให้มันจืด
ให้มันจืด
เด้อ
โอ้มันหน่อยโพดมันบ่แซ่บได้จังเนาะ
อ๋อบ่มันคมนะ
ครบบ่
ทางใน หน่อไม้อันนี้มันคมนะ
หน่อไม้เราบ่เคยต้มเนาะ
หน่อไม้ไผ่บาน
กันยำแรงกันแซ่บทำไมเนี่ย
อันยำแรงหันแม่น
ยำมันอึด
ยามนี้เพิ่นบ่แซ่บ
ล้างก่อนยำนี้บ่แสบ
เออมันเป็นนั่นน่ะเนาะ เปลี่ยนฤดูกาลได้เนาะ
ต้มเมียนก่อน
มีแต่เพิ่นไปต้มแล้วบัดพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดเวลาจากมาจากหาพื้นพี่น้องเนาะเพิ่นก็ หาลูกมงลูกไม้ต้มไว้พอได้ให้ลูกกินตอนเที่ยง มาแต่ห้องหำห้องเรียนเนาะ พื้นไม่ค่อยสุดในนี้แหละ
โอ้ดังท่าน ลุกขนาดได้บ่ซื้อได้
ลูกขนาดเนาะ ใส่อยู่บ่หนามฮะ
ตายแล้วตักสาวนี้แกว่งสาวนี้หรอก
โอ้แกวงสาวนี้มันก็หาสินอนเนาะ
เนาะ
กำลังสินอนพี่น้องเอ้ย เอาต้มบัดนี้ ให้เพิ่นต้มลูกใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย